ผู้ชายอาจไม่พูดว่า อยากได้อะไร แต่หัวใจของพวกเขามักเฝ้ารอบางอย่างจากคนที่รัก พวกเขาไม่ต้องการคำสัญญาหรือของขวัญราคาแพง แค่บางสิ่งที่มาจากใจก็เพียงพอแล้ว และนี่คือ หก สิ่งเล็กๆ ที่ผู้ชายส่วนใหญ่ต้องการจากคนรัก แต่ไม่ค่อยพูดออกมาเลย ข้อแรก ความเชื่อใจมากกว่าการตรวจสอบ ผู้ชายอาจไม่พูดออกมาตรงๆ แต่พวกเขาเหนื่อยทุกครั้งที่ต้องรู้สึกเหมือนถูกจับตา การไว้ใจคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่กว่าการเช็คทุกอย่าง เพราะเมื่อผู้ชายรู้ว่า เธอเชื่อใจ เขาจะอยากทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นในทุกๆวัน ข้อ สอง คำพูดให้กำลังใจในวันที่เขารู้สึกไม่เก่ง แม้จะดูเข้มแข็ง แต่ผู้ชายก็มีวันที่แพ้เหมือนกัน วันที่ความมั่นใจหายไป วันที่สิ่งที่พยายามไม่เป็นอย่างที่หวัง คำพูดสั้นๆอย่าง ไม่เป็นไรนะ ฉันเชื่อในตัวเธอ มันไม่ใช่แค่ปลอบใจ แต่มันเติมแรงให้เขายืนขึ้นใหม่ได้จริงๆ ข้อ สาม การยอมรับแม้ในวันที่เขาทำพลาด ไม่มีใครเก่งตลอดเวลา ผู้ชายเองก็มีวันที่พลาด มีวันที่ผิด แต่สิ่งที่เขาต้องการในวันนั้น ไม่ใช่คำตำหนิ แค่การยอมรับและการอยู่ข้างๆ มันจะทำให้เขารู้ว่า เธอรักในตัวตนของเขา ไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่เขามี ข้อ สี่ การอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องพูดอะไร บางครั้งผู้ชายไม่ต้องการคำแนะนำเลย เขาแค่ต้องการคนอยู่ตรงนั้น นั่งเงียบๆ ข้างๆกัน ฟังเพลงด้วยกัน หรือแค่มีเธออยู่ใกล้ๆ เพราะความเงียบที่มีเธออยู่ในนั้น มันปลอบหัวใจเขาได้มากกว่าคำพูดนับพันคำ ข้อ ห้า พื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้เขาได้เป็นตัวเอง ผู้ชายทุกคนต้องการเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง ไม่ได้แปลว่าไม่รักหรืออยากหนี แต่มันคือช่วงเวลาที่เขาได้ชาร์จพลังของหัวใจ การให้พื้นที่ไม่ใช่การห่างเหิน แต่มันคือการบอกว่า ฉันเข้าใจเธอ และฉันไว้ใจเธอ ข้อ หก ความอบอุ่นเล็กน้อยในวันธรรมดา อาจเป็นรอยยิ้มตอนเช้า คำถามว่า เหนื่อยไหมวันนี้ หรือการกอดเบาๆ โดยไม่ต้องมีเหตุผล สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ คือพลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ชายคนหนึ่ง เพราะในโลกที่เขาต้องแข็งแกร่งอยู่ตลอด มีเพียงเธอที่ทำให้เขาอยากอ่อนโยนได้อีกครั้ง เพราะบางครั้งสิ่งที่ผู้ชายต้องการไม่ใช่คำตอบ แต่คือความเข้าใจ อย่าพยายามเข้าใจผู้ชายด้วยเหตุผล แต่ให้เข้าใจด้วยหัวใจ แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ